สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็มีรถปิกอัพหัวเดียวเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม สภาพพร้อมใช้งานราคาเบาๆครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับผม ภาษีน่าจะขาดปีหนึ่งครับ เป็นป้ายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นยี่ห้อมาสด้านะครับผม หัวเดียวมีคอกให้ด้วยครับ ภาษีขาดสามสิบกันยาหกหกนะครับต้องต่อสามสิบกันยาหกเจ็ดแล้วนะครับเพราะว่าเดือนกันยาขาด กันยาเลยมาแล้วครับผมภาษีขาดปีหนึ่ง ราคาเบาๆครับขับเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม แก่ไม้ก็ได้นะครับแก่ฟางก็ได้เข็นฟางก็ได้ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันคันอีกทีหนึ่งนะครับผม อืม เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยนะครับคันนี้ ฝาท้ายมีให้นะครับแต่ว่า เจ้าของเดิมถอดออกนะครับเนี่ย <laughs> ฝาท้ายครับผมโอ้ แต่ว่ากระบะหลังก็มีผุอยู่นะครับ กระบะหลังมีผุอยู่ แล้วก็อยู่ตรงนี้ ด้านหน้าก็ผุนะครับกระบะหลัง เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ ระบบน้ำก็ปกติครับผม เครื่องแน่นเปี้ยครับไม่มีไอครับ รถขับได้วิ่งได้ปกตินะครับระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับ เอาหัวเก๋งลงหน่อย แต่หัวเก๋งสภาพดีครับ สภาพ ล้อหน้าด้านขวาสภาพยางสวยนะครับ ใช้เป็นยางขอบ ขอบสิบสี่ครับนี่ขอบสิบสี่ สภาพยางหลังด้านขวาก็ไม่ค่อยสวยครับถือว่าพอใช้ได้ครับ แต่คัสซีสวยครับผม สภาพยางหลังด้านซ้ายพอใช้ได้ครับ ล้อหน้าด้านซ้ายสวยครับผม โอ้คัสซีสวยครับ มาสด้าไฟเตอร์ ไฟท้ายด้านซ้ายแตกนะครับผม แหนบเสริมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถคันนี้เป็นรถเกิดปีสี่สองนะครับเป็นรถเกิดปีสี่สอง เครื่อง สองพันห้า ครับ กระจกด้านหลังไม่มีแตกร้าวนะครับไม่มีแตกร้าว กระจกหน้าก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ กระจกข้างขึ้นลงได้ปกตินะครับ อันนี้เป็นประตูด้านซ้ายครับผม หมุนขึ้นลงได้ปกติ อ๋อสภาพดีครับภายในหัวเก๋งสภาพดี นี่ระบบล็อก ใช้ได้นะครับ เบาะก็มีขาดอยู่ฝั่งด้านคนขับนะครับ ตรงนั้นมีขาด อ๋อ มีแอร์ไหม เอ้ามีพัดลมแอร์ลมออกนะครับแต่ว่า เรื่องแอร์ต้องได้ไปเช็คนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนี่มีลมแล้วเนี่ย แต่ว่าอาจจะไม่เย็นนะครับผม ภายในสะอาดสะอ้านครับดูดี ไม่ผุไม่พังนะครับหัวเจ๋งไม่ผุไม่พัง
ให้เสด็จน็อตสี่ตัวนี่ตั้งไปขายเอง
ครับผมไม่เป็นไรครับผม กระบะหลังก็คือมีผุเฉพาะพื้นนะครับ แต่ว่าแผงข้างไม่ผุนะครับแผงข้างด้านนอกไม่ผุ พวกคัดซีพวกช่วงล่างสวยครับคันนี้ พร้อมใช้ กระจกฝั่งคนขับนะครับหมุนขึ้นลงได้ปกตินะครับ ขึ้นลงได้ปกติอ่า รถคันนี้ ผมเปิดขายอยู่ในราคา หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับสุดสุดคุ้มนะครับราคานี้ สุดคุ้มเลย อ่า เดินหน้าถอยหลัง อ่า เห็นไหม อ่า นะครับ เสียงอะไรเหมือนเบรกมือหรือเปล่ามันเสียงอะไรดังอีกอีก หัวเก๋งภายในดูดีนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ สภาพพร้อมใช้งานครับราคาเบามากครับผม หกหมื่นแปดพัน บาท หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เอกสารชุดโอนเรียบร้อยภาษีขาดปีหนึ่งนะครับผม ภายในหัวเก๋งไม่ผุเลย ครับผมสรุปอีกทีนะครับผมรถ มาสด้าไฟเตอร์หัวเดียวคันนี้นะครับเอกสารคู่มือขาดปีหนึ่งนะครับผมเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย คัดซีสวยเครื่องดีเกียร์ดีนะครับหัวเก๋งสภาพดีครับกระบะหลังอาจจะมีพื้นผุนะครับผม เปิดขายอยู่ในราคา หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไปใช้งานราคาเบาๆนะครับผมก็รบกวนโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม เอกสารชุดโอนเรียบร้อยป้ายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมใช้งานได้เลยครับคันนี้ใช้งานได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปให้ทีมงานขับให้ดูครับแล้วก็ขับเข้าไปจอดเลยไป อ่าขับเข้าไปจอดไป เขาจอดที่เดิมนะ อ่าขับขึ้นข้างบนแล้วก็จอดที่เดิม เสียงอะไรดังอีกอีกเนี่ย เอออ่ะอ่ะ เดี๋ยวต้องเช็คหน่อยนะ คล้ายกับเบรกติดหรือเปล่าหรือว่าอะไร เออไม่ดังนะเออหายดังแล้วไป ขับได้วิ่งได้นะครับเบรกดี จี๊ดโอเค เครื่องดีเกียร์ดีครับผม จี๊ด อ่า อ่าพาไป